การสืบเรื่พี่น้องบัดซึ่ก็สะกดมาดิพี่น้องมีจุ้วหน่อยมาสิะมีตาบา,าไดไปติดกับสายบา่สาส่บาทเพิ่มเมื่อเวลาหนะ้ามันีนบรรยากาศดีดีพี่น้องพ่นกระตโตกเนียเมื่อคืนนี้พ่นตกทั้งคืนพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องมื่อสุขสุขคุณว่าจะเป็นพี่น้องขางคำใต้กลางาเริ่มวันนี้เลยวันนี้เปวันเขาคาสาเราเป็นน้องมอมวันนี้ก็สติดสมาตักลาเป็นาบ้านมีจั่วหน่อยมาวิ่งสบายปนาบานสาเ้้ติดกสีมาใส่บาทเพื่นมีช่างพี่น้องเขาก็ยังเท่นซุกพาสต็กกระโบว่ามื่อนี้เป็นที่สบานะแต่ยิ่งกลับไละปีไปแค่มีจั่วน่อยวิ่งตาบานน้บาตรกมืตกมือก็เป็นน้องเป็นบุกไปุนุนเ ยากจัหน่อยก็ยังบ่ท่นมาหอพี่น้องีกเบ่มีเข่าใส่ช่วยูที่เคพี่อใส่มาล้บอลนมเจหน่อยหนุเจาหน่อยเจ้หน่อยสิป่ายผัวได้ผัผักรองผู้ไดเจ้หน่อยเจ้หน่อย จะหน่อยมากเลยพี่หอกจะน่อยไม่มิทรถัจะน่อยมากเลยโอ้โอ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 น,น,นออ่ีจาแต่ชบรรยากาศดีดีดพี่น้อกสบายสบายดีเด้ดอเอาเอาจับป สบายดีพี่น้องมื่อสุ๋ชุคนบรรยากาศบางสติกพี่น้องมันเลยสติกเข้ามาตักบาสสาบาพี่น้องมันเลยค่ะพูนกระโตบรรยากาศก็คือคืมเบื้องเลที่หนุ่มเกาะมันถือโจ๊กคือลีปฏิกะประตกิจช่างพูนนี่คือลมนี่คือพูนสตกันัก အဲ့တော့ဒီစက်မတ်ပတ်ဝန်းကျင်အဲ့ဒီတော့လောက सपालो पविनो जदुमाते पावा บรยากาศป่าชุ่เย็นเย็นคือดไไปองเอ้ยบรรยากาศกะบรรยากาศสว่างราไปดองเราจะกอค่ป๊อบสควอสวางกันดิบรรยากาศไองโกระตุกอรีี่ไปดเนยอจุดหนงมัมีตบาทุกวันทุกวันเลยไองสวนนีเขาราษาอัง เป็นยังไงพี่น้องบรรยากาศบาดสติบรรยากาศดีบอพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุกุศคนนะพี่น้องเนาะบรนี้กาศสติออกมาใส่บาดแต่เศร้าพี่น้องเนาะก็สอบบรรยากาศจนน่าก้าวไม่เป็นแต่บาทพี่น้องบรรยากาศคืบๆนะพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ัพ้นโตแซกแซกมาขึ้นพี่น้อง

nó sẽ chia đây đúng đi <laughs> cho nói cho luôn sẽ คือเพื่อนบริประกาศมกูกระบูหแหลเจ้าหน่อยไม่เีสบาบัตะาเจ้าหน่อยไม่ยื่สาบัะสาเจ้าหน่อยคือสิเจ็บตีดแหละเกิดกระบ,บาดไม่จัดการบาดเติพี่นนอกดีบบอกไจะการดีดีพี่นนองอยู่พักหนักกับทงอะไงเทนาเป็นมูบ่านี่พี่นนอกนี่เป็นมูบาทนนเนะมูบานเะน้นน้อยนะพี่น้องว่า สิบล็อคาเฮือดอะไรเพื่อน้องย่อยเอามาตะบานในสำหรับเพื่น้องนะจ๊ะก็ย้ายเอามาตะบานใหม่บานใหนญ่ยากเออความเลยเพื่น้องเ,ป,เป็นหมู่บ้านนิยเนา่อยนอเพื่น้องเนาะกับบรรยากาศเงียบเงาดีดีบรรยากาศก็ดีเพือน้อง บรรยากาศพี่อเ็ไรมได้าไปไ้ท่านท่านนอมไลก็เด้กบ่าอนบ่าลมัดมือพี่ดอกมัยคือด็กะเปียมัดพี่ดอกเอ้ยคนใหม่

นบาดเด็กดบาดะบริะ้นเีราท่ามากลเาชลไปพอ้ขาวนรอตสาวมากเลัารถกันเลยร้เต็มล่าบริษัทหน่อบริษัทไงบริษัทไงอูจะลุกทำทำได้ปัากาคุ้คือเพนสิโตพี้าธานอตึนแตัสาวเดิมอื่นค่ะ xe xe bà chưa cho chưa nổ chưa chú à cho của má nhà con hả nhà con con hỏi phụn đấy một hòt đâu có hỏi là xe เออนะเจ็บตีเกือบกม่่เขใช้เกือบแล้วเขาเจ็บตีใช่ไรขลับอมันอถ้าใช่ก็ใช่เลย้อไม่ใช่ผูว่าอาจารย์คมันแนนีเขาทราขวนเกิดข้อมัน เรื่อว่าเชว่อว่าจะคิดอีมว่าจะอะไรก็ต้องจะบอกนะผมกม่มีอัตราแต็มที่เอาอย่างจริทไใดูมึงจะเ่ยวเาเนี่ยเขาอยากมุ่งมบ่ใช่ได้นั่นแต่พนทั่วไปนะ่องประชาตื่ือมาแต่สาดองใส่มาแต่คือจายหยอนมาขอไล่ประเดยไเอาเสร็ามี้เขาาบว่าใสคุณมันจะเจาไรเพระร่องัชีกิจเนี่ยปอนา บังหั่นก็ามีตาเตนเ้มากเรวีอยากดอันนี้คือกันเล่นเว่าของมันเนี่ยนะเาปฏิบัติแต่นี่กับผู้ดีแล้วผันเช้าศิมาสายเปล่าพี่ว่าเออเจ็บงมบกหงเตเวศก็ช่วยแหละซันีเพ่นกับผู้ดีพระอยู่ไทยม่อไปแต่สาแต่ประเทศในชุมอันนี้คือการพีฒนดถึงเพื่อนอยาก คุบา,บาทิวิตบาทมิติบนวัวควันะลพี่ล,ลูกเต๊นดลกตื่นอีแม่งมือลแหงตื่นเลยจะลูกเตขากขไม่เจ้านาเ่นฮียบขวบเขาตื่นตื่นมาหนึ่งเาขาทับบุญเสบ,บาททํบบุญในบาเพราะใทำบบุญกับพนันได้ในเดือนสิบห โบราทเพื erm ่อการฉันโบราณมีสร้างบางมองใหม่ก็ใส่ไปอันนี้สร้างห้าสร้างกับพเเเ็นมังเหาะก็ซื้อมาวันเด็กเกียบที่จะบรยากมุมมัมมุมมัมอะไรผมห้าเหล็กนิ้วที่จะสรางับพหยักฉันมีมาหม่สร้างอะไรเจี๊ยสร้างใครตไม่สร้างอะไรให้เพิ่นหาด อันนี้เพืกระบิตรบามุธมือติดดิทุบมือออกประชาไปคันเถาๆในเนื้อไทยชาีเมนตื่นมาใน่เตี้ยมใส่บาตรตดึกดน้าบะนหาบะนี่เด้อคนเถาเถาถลคนไทยเขาทื่คือปัาตื่นมานางชุบยาคอยตักบาตรอยวัยนบ้ไม่คุมคอยทำ่จะคอยการทำมือคงคอยเอาใจใสุ่้ม เจีแม yeah, well, we so ่อันน <it> ั้นโคตขางบาทกว่าแห้งต no. ึงแต่เลอกชมนลัสเหตใช่บาทบื่อนี้ลับาแก้งคือรอคี้เล็คควไหวแกงไหวแล้วกตีแล้วใส่แม่ื้อมันขอมเสือของคนแต่ละบุคคลเราบางคนกับบอมากก็แล้วพ่อนกระมากกระถึงลชมากชะสายเผื่อกุ้ยจว๋ยนี่คือตื่นสายต่กับพอดีอยู่เพื่มาเนี่ย กอบ่อเดียหน็นเรื่องเลยเัมคือสบายไม่เไม่งงาจะเป็นน้องนกโชกันํำไผ่ดำหนักกันแหละพี่น้องช่ององอันนี้ปะทุลากับ่าเขาพระทนสุกคือกันปะทุลากอะไร่าเขากับพุทนสุก่าจะปั๊บมาอีก เขาใส่บางกระปอกระป๊กนี่เพื่อบุกินดอพม่มีเขาจะหั่นต่างหากม่มีจหั่นเขาเข้าอะไรนแล้วก็มีมดบ้านนะฮะมดบ้านใแผงหน่อยชองบ้านก็ชิมมี่ผู้ใดวนี้คนไป็รอยของคนเ่ารอยของครพพขวบม่มี่เลยชิศข้าวพาตัวไหนดีกละเพ่อเลยกิน เมือไเได้เมื hey. ่อไดคับเฮ้ยเื right> occasion, ่อยากกับผ no ้าที่ American ินตมบาด้อง้รร่เราไปสักว่าตสามาก่ะโชคตาวิมืออีพกำลังสู้กันอย่างพี่เนาะับคือกองนั่นเรองลต่สาวาค่ะมาีพเหตุพี่เนาะกำังสู้กัน ม่อกันแล้วก็เที่ยงกันได้ชอบเทานี้พี่ดอกไว่ช่นย่งด่ขั La ้อแ่ะเหรอวะเรื่องนี้เราบุเราบุษยานจะขั้นเรือว่าเราบุษยขับจะขั้นไปถือก็ถือเจื่อกระเอ็ดเปิดเจอกระถอเอ็ดรานเคยแกยู่เลยเปินเบาลุงม่ มันคุณมบ้าร้อยคนเฮนนี่ไปนหนั้นเดี่ยวคัะมึงผูเอานรไอ้เราเอามาใส่บาตรได้เดินะาบ่ะเออตะกับเมื่อค่ะแน่ยเขาไม่ได้บอกมันก็ขนลุกเฮ็ดมันก็ม่จัาเอ้ยนี่นอนโดนรึเปเ้นี่นางใส่บาตรจีราบาะชงอกอยู่ค่ะเอ้ยนี่เดียใเดียวมันวินแล้วแล้วเขาไปอะไปเพียแล้วใส่ระกอะไรบุญได้ดีค่ะเอูเจ้าผู้บ่าวขยีตับบาตที่ทะเออกไปยา เห็นแล้วคุยมาในงินมุประกาศบวะเนี่ยค่ะบอได้สุภาษกาษมาเลยฮะกับพี่แล้วก็เจี้ยกก็ไปทุ่าผ่านเพิ่อนยางมานี่ก็บีคนใช้เพื่อนก็ยังไอ้กันได้ดุ๊กแล้วก็ไปคิดว่านี่เราจะเจี้ยกออกไปเออแล้วก็ไปทุ่าก็พอยเพื่อนดีกันไหม ล้กับปนี tan, ้มาเมื่อไดเมื่อไดเรากระใส่บุญตื่นเช้ารถหนุ่ใส่บาตรละเจ้ากรใสอย่างในบุญเจ้ากระใสเจ้ากรใสบาตรในหนุ่เอดี้เอายนาบะเออหนุ่ยแอนดี้มีขนมสรางกระใสไปมามาแหงสร้างกระใสได้เมื่อความตะข้องกินและต้องสิทานเพลินนันะ ใช้มีข้าวกินข้าวยากระห็ดใส่ทุ่งแล้วก็เป็นจุกไข่เพื่อนกระไรนี่ใชว่าเบชอบอกเม่ย์าม่โมดดอกไทยธรรมดาโม่ม่ถ้ากระทำบุญไห่เพื่อนคุบ้าจั่วหน่อยจวสิ้นดิสังก่อสิ้นสักจ่อะช่งจั่วเพื่คนธรรมดาจะมิสิชินชาบชินหารเนาะคุบาท่ช่างหน่อยถ้าเกิด เจะหน่อยลุ้ยสอนไอ้หมอน่ะตัวเด่นมักกันําังกันเลยวัวตีห้องน้องพอเราบริษเลยเดือดเปียกเะือดตอนสาวมีแบบมีงานเหตดนางช่วกันพี่น้องบรรยากาศ positive ทักทายสบายดีพี่น้องมั่นสุขทักัายพี่น้อง